ซาบ JAS 39 กริพเพนหรือซาบ JAS 39 กริพเพนคือหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในโลกยุคปัจจุบัน เป็นเครื่องบินที่ออกแบบโดยประเทศสวีเดนและมีชื่อเสียงในด้านความคล่องตัว ความสามารถในการรบที่ทันสมัยและค่าใช้จ่ายที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับเครื่องบินรบระดับเดียวกัน หลายประเทศเลือกใช้กริพเพนเพราะนอกจากจะมีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยแล้ว ยังสามารถปรับตัวเข้ากับเงื่อนไขทางการทหารที่แตกต่างกันได้อย่างดี สำหรับปี 2025 นั้นกริพเพนยังคงเป็นประเด็นที่น่าสนใจยิ่งขึ้น เนื่องจากมีการพัฒนาในด้านซอฟต์แวร์ อาวุธและระบบการสื่อสารที่ทำให้มันพร้อมตอบสนองกับความต้องการของกองทัพสมัยใหม่ ความโดดเด่นของกริพเพนคือความสามารถในการใช้งานบนรันเวย์สั้นหรือแม้กระทั่งถนนไฮเวย์ ซึ่งทำให้มีความยืดหยุ่นสูงกว่าหลายๆ รุ่นในตลาดโลก สิ่งที่ถูกพัฒนาเพิ่มเติมในปี 2025 คือการปรับปรุงระบบอิเล็กทรอนิกส์และการประสานงานของนักบินกับเครื่องยนต์และระบบควบคุมการบิน ทำให้การตอบสนองในสนามรบมีความรวดเร็วและแม่นยำมากขึ้น นักบินสามารถรับข้อมูลจากเรดาร์ที่ทันสมัยและระบบเชื่อมต่อข้อมูลแบบเรียลไทม์ ซึ่งเชื่อมต่อกับระบบการรบของพันธมิตรหรือหน่วยรบใกล้เคียงได้อย่างไร้รอยต่อ สิ่งนี้ทำให้กริพเพนมีศักยภาพในการเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายการรบที่ใหญ่ขึ้น ไม่ใช่แค่เพียงเครื่องบินโดดโดดนอกจากนี้ในปีนี้ยังมีการพัฒนาระบบขับเคลื่อนที่ใช้พลังงานเชื้อเพลิงได้อย่างคุ้มค่าและช่วยลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงในการฝึกบินหรือการปฏิบัติภารกิจระยะยาว ราคาของ SaabJAS 39 Gripen ก็ยังคงเป็นหนึ่งในจุดขายหลักด้วยต้นทุนการจัดหาและการบำรุงรักษาที่ต่ำกว่าคู่แข่งหลายรุ่น ทำให้หลายประเทศที่มีงบประมาณทางการทหารไม่สูงมากสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีระดับสูงได้ โดยไม่ต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายมหาศาล ซึ่งนี่เองคือจุดแข็งที่สวีเดนใช้ในการผลักดันกริพเพนเข้าสู่ตลาดโลก อีกทั้งการที่ตัวเครื่องออกแบบให้บำรุงรักษาได้ง่าย และไม่ต้องพึ่งพาโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ก็ทำให้มันเป็นที่นิยม โดยเฉพาะประเทศที่ไม่มีฐานทัพอากาศขนาดใหญ่หรือโครงสร้างสนับสนุนที่ซับซ้อน เมื่อพิจารณาด้านขุมพลังเครื่องยนต์ของกริพเพนได้รับการปรับปรุงให้สามารถเร่งความเร็วได้อย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพมากขึ้น การส่งกำลังและระบบเกียร์ที่ถูกออกแบบให้เหมาะกับการใช้งานจริงในสนามรบทำให้เครื่องสามารถขึ้นบินได้รวดเร็ว ควบคุมได้ง่ายและยังคงความเสถียรแม้ในสภาพแวดล้อมที่มีแรงกดดันสูง ความสามารถในการทำความเร็วเหนือเสียงก็ยังคงเป็นมาตรฐานที่น่าประทับใจ ซึ่งช่วยให้นักบินมีโอกาสในการเข้าตีหรือหลบหลีกได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามคือความประหยัดเชื้อเพลิง กริพเพนได้รับการยกย่องว่าเป็นเครื่องบินรบที่มีอัตราการใช้พลังงานคุ้มค่าที่สุดรุ่นหนึ่งในโลก การปรับปรุงเทคโนโลยีในปี 2025 ทำให้เครื่องสามารถปฏิบัติการได้ไกลขึ้นโดยใช้เชื้อเพลิงเท่าเดิม อีกทั้งยังมีความยืดหยุ่นในการติดตั้งถังเชื้อเพลิงเสริมเพื่อเพิ่มระยะการบินเมื่อต้องทำภารกิจไกลออกไป สิ่งเหล่านี้สะท้อนถึงการออกแบบที่คำนึงถึงการใช้งานจริง ไม่ใช่แค่ตัวเลขในเชิงทฤษฎีเท่านั้น